สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มผลบิ๊กมัมนะครับ ซึ่งผมก็จะซื้อผลบิ๊กมัมอยู่ตรงนี้ เออเรื่องผมจะไม่เสกบอสแล้วตีบอสแล้วตีเหมือนตอนนั้นนะ ผมก็จะไปฟาร์มแบบว่าฟาร์มเวลด้วยนะฟาร์มอะไรด้วยนะไปเรื่อยๆนะ ผมเห็นว่าผลฟิสิกส์อ่ะผมอยากทำมากเลยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าๆแล้วกันนะครับเอาไว้คลิปหน้าๆนี่นะทุกคนผลบิ๊กมัมนะครับก็คือนี่เลยลองจากไอ้มังกรนะครับแต่มังกรผมก็มีแล้วนะนี่มังกรผมมีแล้วเออมังกรผมแบบว่าเวลตันแล้วนะครับตอนนี้ผมก็แบบไม่ได้เล่นมันแล้ว ไม่รู้ทำตันมาทำไม <laughs> นี่ทุกคนนี่สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับถ้าใครอยากได้ Robux นะครับอยากซื้อ Robux นะครับแนะนำร้านนี้เลยนะครับเต้นเต้นสอบนะครับนี่ร้านแฟนผมเองนี่นะผมซื้อไปแล้วผลบิ๊กมัมเห็นนะทุกคนเนี่ยผลบิ๊กมัมผมซื้อมาแล้วอ่ามันมีตอนนี้นะครับมีเวลหนึ่งนะครับตัว Z คืออะไรอ่ะอ๋อเสกไอสองคนนี้มา แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะฟาร์มยังไง อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่ทุกคนผลบิ๊กมัมนะครับ ก็มันก็จะเสกตัวมาได้ครับทุกคนเห็นโซไหมครับเนี่ยโซ มันน่าจะสูงสุดได้ประมาณสักเก้าอันประมาณนี้นะครับ เออเราจะเอาโซเนี่ยไปไปฟาร์มนะครับ ซึ่งค่าพลังนะตอนนี้ผมเอาแบบว่าเป็นฟุตนะ แบบเยอะๆไปเลยเยอะๆไปเลยฟุต แล้วก็อ่าซอสกับกันผมก็ไม่ได้เอามานะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเกาะฟาร์มก่อน โอ้ยตกใจอะไรอ่ะ อ่าทุกคนมันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาดิมาดิมันไม่รู้มันคืออะไร ระหว่างทางมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เออจะได้ของมันมันจะได้ของพี่แหละตอนเนี้ย
พี่ขับรถ
อุ้ยนี่นะทุกคนที่เราจะมาฟาร์มนะครับ ผมจะฟาร์มเวลไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟาร์มอ่า mastery ไปด้วยนะครับโอเค เอากดผิดไปกดอันนี้อีกอะไรวะนี่ รับ quest ก่อนนะครับ รับ quest ก่อนนี่ทุกคนผมรับ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โซนะครับ ผมศูนย์อันเฮ้ยศูนย์อันเองเหรอ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมกดนู่นกดนี่ไม่ได้แล้วครับไม่รู้ว่าโซนี้มันจะไอ้ยมันจะยังไงโอเคเอ้ยตีได้เฉย <laughs> เป็นไงล่ะผมได้มาสองอันนะครับ ผมก็จะอ่า save ไว้ตรงนี้ ผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละอันนี่มาทำอะไรได้บ้างนะครับ จริงอ่าผมเอาอีกไอ้ตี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 นี่ดิตีเนี่ยตีเนี่ย <laughs> โคตรงงไอ้เวลนี้แล้วเจ็ดสิบสองแล้วนะครับทุกคนเจ็ดสิบสองแล้วนะครับอันอัน skill แรกน่าจะแปลว่าเนี่ยพุ่งไปประมาณนี้นะครับเออน่าจะใช่น่าจะใช่เออใช่แหละมันต้องใช่อยู่แล้วตอนนี้นะครับผมฟาร์มสบายนะครับเพราะว่ามีน้องมาช่วยฟาร์มนะครับไปตีตีมันเพื่อนตีมันตีมันตีมันเออนั่นแหละสวยหาคลิปไม่ต้องเปิดอะไรเงี้ยแล้วก็จะฟาร์มไปเรื่อยนะครับนี่ไม่รู้อ่ะมีอะไรบ้างนะครับนี่ล็อกศัตรูโอ้โหโคตรสบายตายตายเออผมจะเสกมอนเสกอะไรฟาร์มไปอย่างนี้นะครับไม่รู้นะครับว่าผลเนี่ยมันจะดีหรือยังไงเห็นว่าเห็นเขาบอกว่ามัน พี วี พี ดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมจะใช้ผมจะใช้ผลนี้เล่น พี วี พี หรือเปล่าตีมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอ่าฆ่ามันฆ่ามัน อ่าฆ่ามันอันนี้จะเป็นผลฮิวน่าจะเป็นผลฮิว เอออ้าวเวลหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดแล้วตอนนี้นะครับทุกคน skill F มาแล้วน่าจะเป็น skill ที่แบบว่านี่เป็น skill บินนะครับเป็น skill บินแต่ว่ามันก็ก็ก็บินแค่นั้นแหละจริง <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะเออเออเออใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เดี๋ยวพี่ส่งลูกน้องไปเดี๋ยวพี่ส่งลูกน้องไปก่อนน้องใจเย็นไว้อ๋อฆ่ามันเพื่อนฆ่ามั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 นดอกไม้นี่เหมือนจะเป็นดอกไม้พิษนะเหมือนเวนอมอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนไปรับเคสก่อน ตอนนี้นะทุกคนเราเวลร้อยห้าสิบแล้วนะครับของผลปีศาจอันนี้มาดูว่าอ่าเวลร้อยห้าสิบนี่จะคืออะไรนะครับทุกคนมาตัว X นะครับกด เฮ้ยมันเผาด้วยปะเนี่ยอ้าวแล้วทำไมมันไม่ตายอ่ะหรือว่ามันมีตัวตายด้วยวะเฮ้ยงงงงอันนี้งงเดี๋ยวมาร้องใหม่นะครับ skill X เนาะนี่มันอยู่นี่กดปัก มันบ่ตายอ่ะมันคือบ่ตาย
มันบ่โดน
มันบ่โดนอ๋ออ๋อมันบ่โดนมันก็เลยบ่ตายเออจริงพูดมาก็มีเหตุผลตอนนี้นะครับผมชอบแบบว่าไอ้ดอกไม้นี่มากเลยเออดอกไม้นี่ดีโอ้โหเวล
มันบ่โดนพี่
up รัวๆไปก่อนเด้อไปรับเคสก่อนเด้อตอนนี้โซเรามีเจ็ดอันแล้วนะครับทุกคนนี่ผมก็จะใช้โซอย่างนี้นี่ใช้อย่างนี้แล้วไงต่อเพื่อนเออจับต้นไม้ใหญ่นะครับจะเป็นต้นไม้ที่มันจับนะเออไปศึกษามานิดนึง เฮ้ย skill ที่เท่ว่ะเดี๋ยวนะครับ skill X นะครับปักตาย ตายยังไวเลยเน่เน่นอนนอนครับนอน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 เสกนอนนอนเรื่อยๆเล่นไม่เป็น <laughs> ผลเล่นเล่นผลนี้ไม่เป็นเสกเสกเสกนอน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  <laughs> ตายไอ้นี่ตายละตายยังไงก็ตายอ๋อใจเย็นเด้ออย่าเพิ่งเสกนอนที่นี่โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เวลสองร้อยห้าสิบนะครับมาดูว่า skill นี้คือ skill อะไรนะครับมาดูนะครับทุกคนอ่าผมรอดีๆปะกด เหมือนมันแบบว่าไอ้เขาเรียกว่ามันว้าไปหาศัตรูนะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองอีกเดี๋ยวผมลองอีกเดี๋ยวลองกับว่าตรงที่ไม่มีคนนะครับนะเดี๋ยวผมลองแบบไปปุ๊บอืมอุ้ยมันคือแรงด้วยว่ะมันเหมือนแรงทุก skill นะทุกคนใน skill สองก็แบบเหมือนแรงไงนะเหมือนแรงมากเลยอะ skill หนึ่งก็แบบปักตุ้มอ้าวไม่ตุ้มอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงสองร้อยห้าสิบแล้วเราเหลือสามร้อยห้าสิบนะครับเออนี่นี่โคตรดีอ่ะชอบ skill C ว่ะชอบสุดเละ นี่ วิธีการฟาร์มผมนะครับก็จะให้น้องเขาตีนะแล้วผมก็จะปล่อยลูกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยอ่าลูกกระจอกโอเคปล่อยไว้ทุกที่ไปเลยเนี่ยไอตัวพิษนะมันจะดีมากเลยเพราะว่ามันจะทำพิษนะครับเวลาน้องเขาตีปุ๊บมันใกล้ตายก็ลากมาพิษอะไรอย่างงี้นะครับตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ฟาร์มมาถึงสามร้อยห้าสิบที่เรียบร้อยแล้วฟาร์มโคตรนานดูดิทุกคนผมฟาร์มตั้งแต่เวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วทุกคนเนี่ยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าอันสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ skill V นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่มอนสักตัวนึงแล้วกันตัวนี้เนาะใส่ปึ๊บอันนี้เราต้องกดค้างนะครับเนี่ย โอ้ มีระเบิดด้วยเหรอเกือบตายนะน่ะมันเกือบตายนะน่ะเอาว่ะผมว่า ulti เนี่ยโคตรเท่จริงเดี๋ยวผมจะพาไปตีนะครับเอาผลบิ๊กมัมไปตีบิ๊กมัมอะไรเงี้ยแบบลูกคมไงลูกคมบิ๊กมัม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปตีบอสน่าจะอ่าก่อนไหนเราตีได้แล้วก็จะตีก่อนนะครับบอสเนาะอืมเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวเราจะอันนี้แหละ แต่ไม่รู้นะครับว่า พี วี พี นี่มัน combo หรืออะไรยังไงนะครับถ้าเรากดแบบไม่ค้างนะผมจะกดปุ๊บเฮ้ยมันก็จะค้างให้เลยอ๋อแต่ว่ามันมันไม่นานนะมันมันจะไม่นานถ้าเรากดค้างมันก็จะนานกว่าเดิมเนาะอ่าอะไรประมาณนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ ulti อีกครั้งนึงนะครับมาดูนะครับยิงนะครับยิงโอ้โห เอาดิอ๋อถ้าเราหันไปตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นเหมือนกันแล้วมันก็จะเปิดตู้มโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปตีบิ๊กมัมดีกว่า <laughs> เอาผลปีศาจของบิ๊กมัมไปตีบิ๊กมัม บิ๊กมัมมันจะว่าอะไรเราไหมนะ ตอนนี้นะทุกคนเราก็เจอบิ๊กมัมแล้ว <laughs> บิ๊กมัมมันเอาอ่ะมันจะเอาผมอ่ะทุกคนมาเราตีเลยตีตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยผมจะใช้ตีใช้ตีปรืดไม่เข้าเลย โอ้เสียงดังเสียงดังเสียงดังโอเคทุกคนมาตอนนี้นะครับผมไม่ได้เบาเสียงไปแล้วตีครับตีผมใช้อะไรไม่เป็นอ๋อมันจะจับตัวได้จะตายนะ <laughs> จะตายนะบิ๊กมัมจะตายนะบิ๊กมัมโดน ulti ไปโดนตีไปโดนตีโดนตีโดนตีเออตูม <laughs> รูปของบิ๊กมัมด้วยของบิ๊กมัมโอเคตีกันไปตีกันไป skill C โอเค มันแตกแล้วนะครับมันแตกไปแล้วเราฆ่าบิ๊กมัมด้วยผลบิ๊กมัมเออผมลืมเสกเสกไอ้พวกเนี้ยเออว่ะไอ้พวกนี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปเลยดีกว่าเนาะนี่นะทุกคนนี่ก็คือบอสนะครับบอสหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับมาดูว่าเราจะฆ่ามันได้หรือเปล่านะครับพร้อมไหมฮะข้างขวากับข้างซ้ายแบบว่าเหมือนแบบดีเหมือนแบบดีกับชั่วอะไรเงี้ย <laughs> พร้อมนะน้องพร้อมนะน้องฆ่ามันถ้าผมไม่ลุมนะครับผมบอกเลยว่าผมจ่ายแน่นอนลากมาที่อื่นเออผมจะใช้ ulti นะครับ ulti ฆ่ามันยิงปรีดเราต้องกดค้างนะ ulti แล้วมันก็ตู้มแล้วเราก็เอออันนี้ต่ออันนี้ต่อแล้วก็ skill X ต่อยังไงยังไงยังไงต่อถ้าทุกคนมี combo นะครับกับไอ้ผลปีศาจนี้ทุกคนบอกผมด้วยนะครับอ่านี่เป็นไงตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ฟาร์มผลนี้มาได้เยอะมากเลยนะก็คือสามร้อยหกสิบสอง mastery นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มผลดูก่อนไม่ใช่ว่าสุ่มปุ๊บได้ผลไอ้นี่นะผลของบิ๊กมัมเอ้ยผมลืมใช้นี่อีกแล้วอ่ะอ่าผมได้ผลแมกมามาแล้วผมก็จะเก็บในกล่องโอเคนะทุกคนเนาะสำหรับผลบิ๊กมัมนะครับผมก็ฟาร์มได้ประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครมี combo อะไรเกี่ยวกับผลบิ๊กมัมนะครับบอกผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับไม่รู้คลิปมันจะถึงแปดนาทีเลยหรือเปล่าถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวจะอัดต่อแล้วกัน <laughs> โอเคนะรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ